ครับสวัสดีครับ วันนี้พีวีธงชัยแทรคเตอร์นะครับมา อัปเดตนะครับ ยอดรถไถที่ยังคงเหลืออยู่ในสต็อกนะครับ ของพีวีธงชัยแทรคเตอร์นะครับ อันนี้เป็นรถดำนานะครับรถดำนาคูโบต้า5แถว ตัวนี้ มาเครื่องติดจอดนานน่าจะไม่ติดแล้วครับ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ หรือเอาไปดัดแปลงก็ได้นะครับ 35,000 บาทมายกไปเลยครับ 35,000 บาท รถใช้งานมา 99 ชั่วโมง อันนี้นะครับรถไถนาคูโบต้า 5 แถว ตัวนี้เป็นมิตซูนะครับมิตซู D181850 นะครับ เอา2050นะครับ D 2050 25 แรงนะ25 แรง ขับเคลื่อน2ล้อ เครื่องยนต์4สูบนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์4สูบ พร้อมใบดันนะครับ พร้อมใบดัน รถใช้งานมา 1,100 ชั่วโมงนะครับ พร้อมใบดันนะครับ ตัวนี้ราคา 85,000 บาทนะครับ 85,000 บาท ตัวนี้เป็น รถแท็ก หรือออกจาก รถเกี่ยวข้าวนะครับ วิ่งได้เอาไปดัดแปลงได้นะครับ เป็นรถบรรทุกเป็นรถพ่นยาได้นะครับ ตัวนี้ 25,000 บาทนะครับ วิ่งได้เครื่องยนต์3สูบ ยันมา3สูบ13 แรงนะครับ ยันมา3สูบ13 แรง ตัวนี้เป็นรถ ซิล223 22 แรง power มาสภาพไม่ดีทำสีใหม่ แล้วรถใช้งานค่อนข้างจะเยอะ นะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่คู่หน้ายางหลังยังพอใช้งานได้ ตัวนี้รถใช้งานมา 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เปิดถูกนะครับ ตัวนี้ขายแสนเดียว แสนเดียวครับ เพราะว่า มันใช้งานมาเยอะ แต่เครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มเครื่องแห้งๆนะครับเครื่องแห้งๆเครื่องแห้งๆปกตินะครับ เครื่องดีนะครับพวงมาลัย power แสนเดียวนะครับ ดีกว่าซื้อรถไทยนะครับดีกว่าซื้อรถเก่าไทยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับพี่โน ตัวนี้20 แรงจริงๆเป็น ขับ4แต่เฟืองหน้าเสียเท่ากับเหลือขับ2นะครับ เครื่องยนต์3สูบ20 แรงพวงมาลัย power นะครับ ไว้ลากไว้จูงแล้วใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ตัวนี้ 65,000 บาทนะ 65,000 บาท เครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับพี่โน เครื่องยนต์3สูบนะครับ เครื่องยนต์3สูบ เสียเฉพาะหน้าอย่างเดียวครับ หน้าเสียเพลาหน้านอกนั้นใช้ได้แล้วทุกระบบ